สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ติดตั้ง IP tracer ชุดคำสั่งทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับคำสั่งแรกเนี่ยก็คือเป็นการตรวจสอบและอัปเดต termux นะครับ ก็คือ pkg update pkg upgrade นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาวางนะครับ pkg update pkg upgrade นะครับ enter ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับถ้ามีข้อความว่า do you want to continue y slash นะครับ n เพื่อนๆพิมพ์คำว่า y นะครับ แตะ enter อ่ะ เรียบร้อยนะครับ คำสั่งที่สองนะครับ ก็คือคำสั่ง pkg install git y นะครับ คัดลอก เสร็จปุ๊บ เราก็มาวางนะครับ pkg install git y git คืออะไรนะครับ git เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดเวอร์ชั่นของไฟล์ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราเก็บประวัติการเปลี่ยนแปลงของไฟล์ต่างๆ ในโครงการอย่างเป็นระเบียบนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า ก็แตะคำว่า enter นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ของผมเนี่ยมันติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น git นะครับ เวอร์ชัน สองจุดสี่เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ถัดมาคำสั่งที่สามนะครับคำสั่งที่สาม ตัวนี้เป็นการดาวน์โหลดโค้ด IP tracer นะครับ ที่ ที่จัดเก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดโค้ด IP tracer นะครับ ตัวนี้เราจะดาวน์โหลดมาจาก GitHub นะครับ github dot com นะครับ คัดลอกนะครับ รายละเอียดคำสั่งทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปวางไว้ที่คำบรรยายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับ เราก็มาวางนะครับ ดาวน์โหลดโค้ด G I T นะครับ ตัวนี้คือโคลนก็คือ Copy นะครับ คัดลอกมาจากโค้ดจาก GitHub เราก็แตะ Enter นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ จริงๆผมดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยง่ายนิดหนึ่ง เสร็จปุ๊บคำสั่งต่อไปนะครับ cd IP tracer นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอ่อเข้าไปยัง directory ของ IP tracer นะครับ เข้าไปยัง directory นะครับ แต่ copy ไว้ก่อน เสร็จปั๊บมาวางเลย แต่ enter อ่ะเรียบร้อยนะครับ ถัดมา ถัดมา ถัดมาคือ ใช้สิทธิ์ในการใช้งานคือคำสั่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการใช้สิทธิ์การใช้งานนะครับ เราก็แตะคัดลอกนะครับ แล้วก็วาง Chmod นะครับ บวก x install แตะ enter นะครับ ถัดมา ถัดมา เริ่มติดตั้งนะครับ เริ่มติดตั้งคือคำสั่งนี้ install อย่าลืมจุดมีจุดด้วย โอเค คัดลอกนะครับ แล้วก็มาวาง ตัวนี้เป็นคำสั่งเริ่มติดตั้งนะครับ แตะ enter เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง IP tracer เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูนิดนึง T R A C E แล้วก็ M นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นการตรวจสอบ ไอ พี ของเราเองนะครับ ตัวล่างนะครับ จะเป็นการตรวจ ไอ พี ของคนอื่นนะครับ มาเดี๋ยวดู ไอ พี ของผมนะครับ เราก็วางไปเลย T R A C E นะครับ ขีด M ตัวนี้ตรวจสอบ ไอ พี ของเราเองนะครับ แตะ Enter อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการที่จะตรวจสอบ ไอ พี นะครับ ของเราเองหรือว่าของคนอื่นผ่าน termux นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูคำสั่งนิดหนึ่งเอ่อในส่วนถ้าเราตรวจสอบ ไอ พี ของคนอื่น เพื่อนๆต้องใส่ ไอ พี ตรงคำว่า target ไอ พี นะครับ target ไอ พี ตัวนี้ แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ ผมได้มีรายละเอียดและคำอธิบายบางส่วนที่จะอยู่ในคำบรรยาย คือคำสั่งทั้งหมดเนี่ยผมจะวางไว้ที่คำบรรยาย เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆในการติดตั้ง IP tracer เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ